สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็พบกันกับแอปพลิเคชัน Bitkub เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับแอปพลิเคชัน Bitkub นั้น วันนี้ผมก็จะมาสอนเส้น MA 50 กับเส้น MA 200 นะครับ ก็เป็นสูตรแบบเด็กๆเลยนะฮะสำหรับใช้ในการดู ภาพรวมของกราฟนะครับผม ในส่วนของกราฟนะครับ กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟของ BTC นะฮะ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 2,055,000 นะฮะ ต่อ Bitcoin 1 ตัว แล้วก็ อย่างที่เราทราบกันดีว่าแท่งเทียนเนี่ย แท่งเขียวเนี่ย ก็คือ แรงกระทิงนะฮะ แล้วก็แท่งแดงเนี่ยคือแรงหมี แดงคือลง เขียวคือขึ้น เขียวคือกระทิง แดงคือหมีฮะ แรงหมี ธรรมชาติของหมี หมีมันจะยืนสองขาแล้วใช้มือตะปบลง ตบลง นั่นคือแรงหมี กระทิงมันจะขวิดขึ้นครับผมในศัพท์ในภาษาของตลาดหุ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทรด Forex เทรดหุ้น หรือเทรด Bitcoin Cryptocurrency ไอศัพท์คำว่า bull กับ bear bull คือกระทิงครับ bear หมีอะไรทำนองนั้นอ่ะ แล้วก็มันจะไม่ใช่ blue สีฟ้า <laughs> ทีนี้ ผมจะมาสอนใช้เส้น MA 50 กับเส้น MA 200 นะฮะ แบบสูตรแบบเด็กๆเลยนะฮะ แบบเอาไว้พอดูได้ แล้วก็ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็คือ 4 ชั่วโมงครับ ออกแท่งหนึ่ง 4 ชั่วโมงออก 1 แท่ง น่าจะเป็นแท่งเขียวหรือแท่งแดงก็ 4 ชั่วโมงออก 1 แท่งครับผมถ้า time frame day นะ เอ้ย time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงออก 1 แท่ง แต่ถ้าเป็น time frame day ก็คือ 1 วันออก 1 แท่งครับผมอาจจะเป็นแท่งแดงหรือแท่งเขียว อันนั้นก็แล้วแต่ แล้วทีนี้ ผมแนะนำให้ใช้เป็น time frame 4 ชั่วโมงกับ time frame day นะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วไม่มีเวลาดูนะฮะ ส่วนพวก time frame เล็ก 15-30 นาทีพวกนี้ผมไม่ค่อย อยากจะให้ไป ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันไว มันบางคนอาจจะหัวใจวายไง เพราะมันเร็วเกินไป ผมเล่นแต่ time frame 4 ชั่วโมงกับ time frame day ครับส่วนมาก ทีนี้ เส้น MA มันก็จะเป็นการแบบย้อนหลังอะฮะ ย้อนหลังไปประมาณว่าMA 50 ย้อนหลัง 50 วัน MA 200 ย้อนหลัง 200 วันอะไรทำนองนั้นนะครับ มันจะใช่ปะหรือมันจะมี EMA EMA กับ MA แต่นี้จะเป็นเส้น MA ครับผมเส้น MA ก็เข้ามาแอป Bitkub นะฮะ แล้วก็มองไปที่ตรงนี้ครับ 25 Color 0 นะฮะ เราก็กดไปที่ ตัวมันเลยครับผม กดเข้าไป แล้วมันจะมีไข่ปลาเห็นไหมครับมีไข่ปลา เส้นนี้ผมจะเอาเป็นเส้น 50 นะ แล้วกดไปที่จุดเล็กๆ3จุด จุดเล็กๆ3จุดตรงนี้นะฮะ แล้วกดไปที่คำว่า setting ครับผม หลังจากนั้นครับไอ้ตรง25เนี่ยเราใส่ไป50 50กดโอเคสีไม่ต้องเปลี่ยน เส้น50เส้น50เนี่ยไอ้เส้นที่เราเปลี่ยนจาก25เป็น50เนี่ยมันก็คือเส้นนี้นี่คือเส้นนี้ เสร็จแล้วทีนี้ต่อไป99เราเปลี่ยนเป็น200 200เปลี่ยนเป็น200ครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็น200ละ200คือเส้นไหนวะเนี่ย นี่ครับ200คือเส้นนี้ ส่วนเส้น50คือเส้นนี้ เส้นแดงไม่ต้องไปมองมัน นี่ครับ วิธีดูก็คือว่า เราดูแค่เส้น MA ตัดกันนะฮะเส้น50ตัดกับ200อันนี้คือเส้น50เส้น50คือเส้นนี้ ถ้าเส้น50เนี่ยตัดทะลุเส้น200ก็คือเส้นเหลืองเนี่ยเส้นเหลืองเนี่ยคือเส้น200เส้น50ตัดทะลุเส้นสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ย ไอ้เส้นเนี้ยฟ้าหรือเขียวเนี่ยแหละ ตัดทะลุเส้นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้น แต่ถ้ามันตัดลงมา เนี่ย ถ้ามันตัดลงมาเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเส้น50ตัดทะลุเส้น200ลงมาอันนี้คือเทรนขาลงละ เราก็รู้แล้วอ๋อมันลง เห็นไหม เนี่ย เส้น50ตัดเส้น200ทะลุลงมา ต่อไปก็เป็น เส้น50ตัดทะลุเส้น200ขึ้นไปเราก็รู้แล้วอ๋อเป็นเทรนขาขึ้น ก็ใช้กับ time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ time frame day ครับผม ลองเอาไปใช้กันดูเนาะนี่ก็เป็นสูตรแบบเด็กๆเลยนะแบบดูง่ายๆเนาะเข้าใจง่าย เราก็รู้แล้วว่าอ๋อมันตัดมาแล้วเส้น50ตัดเส้น MA ตัด50เส้น MA 50ตัดเส้น MA 200ลงมาแล้วอันนี้ลงแน่นอนแล้วก็ช้อนหนักๆเลยช่วงนี้ช้อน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 หักเรียบร้อย ทีนี้ เราก็รอครับ เส้น50ตัดเส้น200ก็เป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็เราก็ค่อยมาขายแถวนี้นี่ โอเคครับผมจริงๆมันมีตั้งหลายสูตรมันมีสูตร EMA เอ้ยไม่ใช่เส้น MA EMA 20แล้วก็เท่าไหร่วะ100กับ200มั้งหรือ20 20 100แล้วก็200เดี๋ยวผมลองใช้นี่ เหมือนจำไม่ได้เพราะไม่ได้เทรด Forex นานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นผมก็ใช้เส้นนี้อยู่ ตั้งแต่ยังสมัยฝึกเรียน Forex ใหม่ๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย100กับ200ก็คือ20ตัดขึ้นไปก่อนถ้าเป็น20 100กับ200นะ20ตัดขึ้นไปก่อน แล้วก็ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็น3เส้นอย่างนี้ 20 กับ 100 แล้วก็ 200 20 ก็คือ 20 คือเส้นแดงนำขึ้นไปแล้ว 100 คือเส้นฟ้าตามขึ้นไป ก็คืออันเนี้ยถ้าเป็นสูตร 100 เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นสูตร 20 100 นะ ก็ต้องรอให้ 20 อ่ะ ให้ 20 อ่ะนำขึ้นไปก่อน 20 ทะลุเหลืองละ ต่อไปก็เป็น 100 100 ก็นี่ฮะเส้นนี้ ทะลุเหลืองขึ้นไปละ 200 คือเส้นเหลืองครับ คือเส้นเหลือง ก็คือ 20 กับ 100 ตามกันขึ้นไปฮะ อันนั้นก็เป็นเทรนขาขึ้นแล้วครับผม โอเค อันนี้คือเทรนขาลงนี่เลย เส้น 20 ตัดทะลุเส้น 100 ก่อน พอ 20 ตัดทะลุ 100 ทะลุ 200 หลังจากนั้น 100 ทะลุ 200 ตามลงมาอีกเนี่ย นี่ครับ อันนี้ 20 อันนี้ 100 อันนี้ 200 เราก็จะรู้เลยว่านี่ โอเค แนวสูตรง่ายๆ ใช้ 20 100 200 ก็ได้ หรือ 50 กับ 200 ก็ได้ครับ ตัดกันแค่นั้นเอง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ